สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์เล็ก channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมโซนี่นะครับ ตัวนี้ สี่สิบ นิ้วนะครับ รุ่น KLV สี่สิบ อี เอ็กซ์ สี่สามศูนย์ นะครับ อาการเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก็ดีครับ บอร์ดวงจรนะครับ ก็จากการวัดนะครับ สิบสอง โวลต์มีนะครับตรงนี้ มีผมเลยทำการรื้อเลยนะครับ รื้อแล้วก็สังเกตดูครับ ไอซีตัวนี้จะดำเลยครับ รอบๆดำๆน่าจะเกิดจากความร้อนนะครับ ตัวนี้ครับ สิ่งที่ต้องมองนะครับ เป็น เอ่อ ตัวนี้น่าจะเป็น ไอ ซี ดี ซี ทู ดี ซี เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ แต่การร้อนของมันอาจจะเสียของมันเองนะครับ สอง อาจจะมีตัวช็อตนะครับ จึงย้อนมาหาตัวมันนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่วัดคร่าวๆดูครับ ถ้าไม่งั้น ถ้าวัดคร่าวๆพวก C พวกอะไรไม่ช็อตเนี่ย ผมก็จะหาเปลี่ยนใน C ดูนะครับ โอเคครับผม สิบสอง โวลต์มานะครับ นี่ฟิวส์สิบสอง โวลต์นะครับ ที่มาจากสายแพรฝั่งเมนบอร์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไล่วัดดูกันครับ ผมได้ไล่วัดนะครับ อาร์ คูณหนึ่งครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมสงสัยนะครับ ก็คือหนึ่งมันอาจจะเปิดนานแล้วมันร้อนจนมัน มันเสียเองนะครับ สองก็คือมีตัวช็อตแล้วย้อนมาหานะครับ เพราะตัวนี้เป็น ไอ ซี ดี ซี ทู ดี ซี นะครับ ผมไม่ได้ทำการวัดนะครับ วัดนะครับ อาร์ คูณหนึ่งนะครับ สลับไปมา มันจะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับ หรือว่าขึ้นข้างหนึ่ง ประมาณนี้ เข็มมิเตอร์ อาร์ คูณหนึ่งครับ ประมาณนี้ หรือประมาณนี้ก็แล้วแต่ครับ แต่เวลามันขึ้นจริงมันก็น่าจะขึ้นประมาณนี้หรือประมาณนี้ แต่มันมีอยู่สองตัวครับ ที่วัดแล้วขึ้นประมาณนี้ สลับมาอีกข้างหนึ่งก็เหลือประมาณนี้ สงสัยครับ ผมก็เลยถอดรอยก็คือตัวนี้ครับ สองตัวนะครับ ส่วนอย่างอื่นผมวัดคร่าวๆแล้วมีตัวนี้แปลกสุดนะครับ แต่ไม่ได้ขึ้นสุดสเกลนะครับ ตำแหน่งนะครับ ซี แปด กับ C เอ่อ เดี๋ยวมองกล้องกับมิเตอร์ นี่ครับ ตัวนี้กับตัวนี้ครับ ผมสงสัยนะครับ ตัวนี้วัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ นี่ผมถอดมานะครับ นี่ครับ อาร์ คูณหนึ่งนะครับ ดูที่สเกลมิเตอร์ครับ ผมจับอาจจะไม่ถนัดสักนิดนะครับ เพราะว่า จับกล้องด้วยก็เรื่องปกติครับ ผมก็เป็นแนวนี้ไปครับ ก็ ดูนะครับ นี่ครับขึ้นนะครับตัวนี้ ปกติมันต้องไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นนะครับ เอ่อมิเตอร์ไม่โดนนะครับแล้วตัวที่ตัวที่สองครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นครับ ตัวนี้คือตัวแรกครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้ไม่ขึ้น แต่ตัวนี้ขึ้นแสดงว่าตัวนี้เสียนะครับจึงย้อนไปนะครับอ่าเห็นไหมครับแนวทาง นี่ครับ ตัวที่เสียคือตัวนี้ครับสรุป คือตัวกลางนะครับ นี่ครับ ตัวกลางเสียครับเอ่อ ซี แปด เสียนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ซี ดี สี่ เดี๋ยวผมจะใส่ ซี ดี สี่ เข้าไปครับ อย่าง ทีบาร์พวกนี้ครับเวลาช่างเจอส่วนมากก็ถอดใจแล้วครับ และการวัดก็ไม่ต้องมีอะไรมากเห็นว่าดำๆร้อนๆก็จับเปลี่ยนก็ไม่หายนะครับ อย่างผมก็วัดคร่าวๆดูก็เป็นแนวทางนะครับตัวนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมหาตัวนี้ใส่นะครับ สักครู่ครับ อันนี้ผมใส่เข้าไปนะครับตัวนี้ ซี ดี สี่ นะครับ ซีนี้เสียนะครับเสีย เป็นแนวทางครับอย่างผมมันก็มีของจอเก่าผมก็จะถอดใส่นะครับผมไม่วัดนะครับ อย่างพวกนี้ตัวใหญ่เดี๋ยวเท่าๆกันที่ใส่ไปเลยครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ น่าจะเป็นพวกถ้าเป็น C มีขั้วก็ สิบไมโครก็น่าจะได้ครับสิบไมโคร ยี่สิบสองไมโคร สักห้าสิบโวลต์นะครับ นะครับเดี๋ยวผมถอดใส่เลยครับ เป็นแนวทางครับอย่างผมมันก็มีของจอเก่าผมก็จะถอดใส่นะครับผมไม่วัดนะครับ อย่างพวกนี้ตัวใหญ่เดี๋ยวเท่าๆกันที่ใส่ไปเลยครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ น่าจะเป็นพวกถ้าเป็น C มีขั้วก็ สิบไมโครก็น่าจะได้ครับสิบไมโคร ยี่สิบสองไมโคร สักห้าสิบโวลต์นะครับ นะครับเดี๋ยวผมถอดใส่เลยครับ เดี๋ยววัด อาร์ คูณหนึ่งดูนะครับ ดูมิเตอร์นะครับ นี่ นี่ครับขึ้นนิดเดียว ทั้งสองตัวเลยครับขึ้นนิดเดียว ข้างหนึ่งนะครับแต่ข้างหนึ่งก็ถ้าสลับก็จะขึ้นเยอะ เหมือนไดโอดนะครับ มิเตอร์ไม่ได้เช็ดหน้าปัด สักครู่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ เอาเป็นแนวทางครับบางท่านก็วิ่งเปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไรก็ลองเช็คคร่าวๆดูครับเบื้องต้น บางท่านเห็นปิ้นดำๆก็ซื้อมาเปลี่ยนโดยที่ไม่ได้เช็คอย่างตัวนี้สเกลขึ้นไม่สุดครับแต่ผมก็สงสัยไว้ก่อนเป็นผู้ต้องสงสัยครับก็ได้ทำการ ถอดออกมาแล้วก็เสียจริงๆด้วยครับ โอเคครับ อันนี้คือใช้มิเตอร์วัดอย่างเดียวครับ ไม่ได้สนใจอย่างอื่นนะครับผม ใช้เป็นแต่มิเตอร์เข็มครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเปิดดูครับ ครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าโลโก้จะขึ้นไหม นี่ครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ผ่านเลยครับ สวยด้วยครับ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวประกอบใส่ขาตั้งดูครับ เรียบร้อยแล้วครับ สี่สิบนิ้วนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นแนวทางครับสำหรับการไล่เช็ค บางคนก็มาตำหนิผมก็ไม่ว่าครับเรื่องพวกนี้ ก็ผมก็แบ่งปันความรู้ไปครับ ทำได้ ผมเคยบอกแล้วว่าถ้าได้ก็จะลงคลิปนะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์สามารถทำเองก็ทำครับ ทำไม่ได้ก็ยกหาช่างแค่นั้นครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่องนครสไตล์และ channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม